เดือดระอุเพราะเวทีนี้ไม่พักยก เพราะนี่คือสังเวียน The Fight ชี้หน้าท้าชก ไม่ต้องพูดอะไรก็สัดกันไปเลย เวียงหมัดกันให้สนั่นมันเดือดจัดมันนักรบเดี๋ยวกูจะจับมึงเคี้ยวเป็น snack cause swag move your ass so fast ส่งมึงเข้าห้องดับจิตไป take a nap 'Cause I'm a fucking real one I'm gonna beat up your ass แบบว่า fucking well done ถ้าปอดแหกก็ get the fuck out of here 'Cause we gonna fight the king of this year จริงๆหรือชายยดีมีจนก็ต้อนรับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Fight ชี้หน้าท้าชกนะครับผมพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ เอไบโพล่าครับ เอไบโพล่ามาจากทีมอะไร บากาปิวอริเออร์ ขอเสียงบากาปิวอริเออร์หน่อยเร็ว โอ้เดี๋ยวนี้เขาเหลือแค่นี้เหรอ ขวามือชื่ออะไรครับ บูมเด็กน้อยมาจากทีม ไม่มีทีมด้วยมีกองเชียร์ไหม เพื่อนไหนๆขอเสียงกองเชียร์บูมเด็กน้อยหน่อยเร็ว ได้อยู่ได้อยู่โอเคมาเจอกันในกติกา มวยไทย1 ยก 3 นาทีนะครับผมไม่ฉุกอาบน้ำมาก็เนี่ยไม่ใช้ศอกนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยรู้กติกากันดีอยู่แล้วทั้งคู่นะไม่พูดอะไรมากกัน
ฝีมือด้วยนะผม ในส่วนของสีแดงนี่ก็เป็นบุญเด็กน้อยนะผมนะเอไบโพล่าก็ผมสีน้ำเงินนะผมอ่ะพร้อมแล้วก็ดูหน้าเวทีกันเลย มาแล้วโอ้โหเจ้าเอไบโพล่าก็ทักทายด้วยลำแข้งหนึ่งดอกยังไงเจ้าบุญเด็กน้อยมองหน้ามองตาหนึ่งทียังไงต่อยได้ไหมเจ้าบุญเด็กน้อยยังไงเจ้าไหนโอ้ ยไปขาหนึ่งทียังไงเจ้าบุญเด็กน้อยบุญเด็กน้อยยังไงมองซ้ายมองขวากติกาสากลเอ้ยกติกามวยไทยยังไงได้อยู่ไปขายังไงยังไงเอไบโพล่าจะไหวหรือเปล่าเอไบโพล่าจะไหวหรือเปล่าบุญเด็กน้อยบุญเด็กน้อย1 2 1 3เอไบโพล่าครับเอาหลายแข้งกันหนึ่งทีหนึ่งทียังรับฟังเกียรติกันยัง ยากค่ะ โอ้โหบอกแล้วคู่นี้ดูแบบเดิมหน้าแล้วผมเยอะเต็มเลยไบโพล่าเอโพล่าโดนรับฟังเกียรติบูเด็กน้อยโอ้โหลุกรับฟังเกียรติแล้วหายใจกันหนึ่งทียังไงยังไงกรรมการบอกว่า โอ้โหตื่นเด็กน้อยเอไบโพล่าเอไบโพล่าทำได้ไหมนะครับเล่นที เอไบโพล่าโอ้โหจะบูเด็กน้อยถึงไหมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโอ้โห สองสาม ได้ โอ้ยดีครับผมว่าบอกว่ายังไง เจ้าเอไบโพล่าบอกว่าอ๋อกรรมการหนูทรงผมไม่ค่อยหล่อจัดทรงให้หน่อยหนึ่งที โอ้โห อยากหล่อเหลือเกินอย่างไรโอ้เจ้าหมูเด็กน้อยเจ้าหมูเด็กน้อยเอไบโพล่าเปิดเข้ามาเดียวยังไงหมูเด็กน้อยหมูเด็กน้อย1 2 3 4บูมเด็กเอ้ไบโพล่าบอกรับการเปลี่ยนบูมเด็กน้อยเอ้น้อยหนึ่ง 2 3 4 6 1 1 1หายใจเข้าลึกๆกรรมการ หายใจเข้าลึก ซ้ายเอสุดท้ายแล้วแต่เดินเด็กน้อยยังไงเด็กน้อยเดินเรื่องใส่เป็นข้อเลิกเป็นแน่นะโอ้โหแต่มาหล่อแย่นิดนึงหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกโอ้โหเอาหนึ่งสองยังไงมองหน้ากันเดินดูเจอดูเด็กน้อยดู
1 นาทีสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่บอกเลยว่าก็ยังไงดูเด็กน้อยเอาแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
เอาอะไรใจเราของเวทีการหนึ่งสองสามสี่เอไปโคราชเป็นยังไงหัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจใหญ่กว่าตับยังไงส่วนเจ้ามือเด็กน้อยจับโอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้ ยังไงเจ้ามือเด็กน้อยบอกว่าต้องจะเอาให้จบให้ได้เจ้ามือเด็กน้อยเอาให้จบให้ได้เด็กน้อยร้อยลีลายังไงโอ้โห
30 วิสุดท้าย
10 วินาทีสุดท้ายเจ้ามือยังไงรับแข้งขวาได้แล้วแต่เอ๊ะไปโคราชเตะกวาดลานไม่ถึงดูยังไงเจ้าเอ๊จับโอ้โห
10 วิสุดท้าย
เอามา10 วินาทีสุดท้ายเวลายังมีค่ายังไงเอ๊ะ ยังไงเอ๊ะ โอเคครับผมเอาละ
หมดเวลา
หมดเวลาเลยครับผม
โทษทีครับลืมล็อกประตู
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหน ถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอ ตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลย มันคือศึกสงครามที่เลือดสาด คนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาด บางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่า โซเชียลเดือดสัดจนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบต่อยสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด อวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหาง ไม่มีออมจนหูดับ ปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิ้นมากก็จับมันเสียบซะให้มิดด้ามเบนมาสุดแขนเอาให้ชิดหน้า